สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หารถดีๆวันนี้นะครับ พี่หลามอยู่กับน้องศิลป์จาก Car Addict
Car Addict ครับ
วันนี้เรามากับรถ Estate เลย โอ้โห รถแวนแบบนี้เลยนะครับ หายากมากๆในประเทศไทย
ใช่ครับ
นะครับ นี่คือ Mercedes-Benz S
S202
Estate
Estate
โอ้โห พอเป็นรุ่น Estate เนี่ยคำนำหน้าชื่อรุ่นเนี่ยนะฮะรหัสตัวถังเนี่ยเขาจะไม่เรียก W ละ
ใช่ครับ จะเปลี่ยนเป็นตัว S S สิงคโปร์
ใช่ โมเดลนี้นะครับ ถ้าทุกคนคุ้นเคย มันคือ C Class ตัวแรก
ใช่ครับ
ถ้าเป็น 4 ประตูซีดานธรรมดา มันคือ W202
202
นะฮะ C Class ตัวแรกรุ่นแรก แล้วก็มาขายเมืองไทยเป็นปีแรก ๆ ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็น Estate คือเป็นท้ายแวนเขาจะมีความพิเศษตรงความเป็น
ใช่
Estate ของเขา แล้วรหัสหน้าตัวถังเขาก็จะกลายเป็น S202 โอ้โห
S202 ใช่ครับ
รถแวนเนี่ยราคาไม่ตก
จริงครับ
ราคาดีราคาแข็ง
แข็งโป๊กเลยครับพี่หลาม
ขายกันแบบว่ากี่ปีกี่ปีก็อยู่ราคานี้
คงที่ละ
บอกราคาก่อนเลยคันนี้
850,000 บาทครับ
นี่เป็นไงฮะ S202 body เดียวกันกับ W202 แต่พอเป็นแวน
ครับ
ถ้าเป็น W202 ธรรมดาเนี่ย ทุกวันนี้ซื้อกันอยู่
85,000
โอ้โห เรียกว่า
เจ็บเจ็บ
อย่าเรียกว่าหลักแสนเลย หลักแสนก็ไม่ถึง
หลักหมื่น
หลักหมื่นด้วยซ้ำไป แต่พอเป็นแวนขายกัน 850,000
คูณ10
เพราะมันหายากมาก
ใช่ครับ
ประเทศไทยมีกี่คัน
ตอนนี้เท่าที่ดูในตลาดเนี่ยรถที่เป็นของศูนย์ไทยคือ Mercedes Thailand เนี่ยมี2คัน มีคันนี้สีดำกับคันสีทอง
คือออกศูนย์ไทย
ใช่ครับ
ไทยเคยเอามาขายด้วยศูนย์ไทย
ใช่ครับเนี่ยคู่มือยังอยู่เลยครับพี่หลาม
เฮ้ยโห
โอ้เบนซ์ไทยแลนด์นะเบนซ์ไทยแลนด์
คันนี้รถศูนย์แท้ รถเบนซ์ไทยแลนด์แท้ไม่ใช่รถ import
แล้วก็เป็นตัว facelift แล้วปี 98
ฮะ โอ้โห นี่รถคันนี้ปี 98 นะครับ เรียกว่าสวยมากๆ มาดูด้านหน้ารถกันดีกว่า
ครับ
โชว์ทีแรกให้เห็นก่อนว่าเป็นแวน แต่เราจะพามาดูด้านหน้ารถนะฮะ นี่ด้านหน้าคุ้นเคยเลย
ใช่ครับ
กับโฉม C-Class
ใช
ทรงนี้ทุกคนรู้จักดีพอมาด้านหน้าปุ๊บอ๋อเลย
่
อ๋อ มันคือตัวนี้นี่เอง
ใช่ครับ คันนี้ความพิเศษของเขาคือได้ชุดแต่ง AMG กันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตข้าง
โอ
แล้วก็ล้อเป็น ST1 หน้า8หลัง9
้ นี่ ได้ของ AMG มาใส่เรียบร้อย
ครบเซตครบเซต
นะ มีโลโก้แบบ SC25 อยู่ท้ายรถด้วย
ซึ่งจริง
แต่ไม่ใช่ C25
รุ่นนี้เราไม่มี 425
รุ่นนี้ยังไม่มี
ไม่มีเลย 425
รุ่นนี้ยังไม่มี
ติดเอา5เฉย
นะฮะคันนี้ปี 1998 รายละเอียดในตัวรถมีอะไรบ้างครับ
ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ M111 นะครับก็เป็นบล็อกยอดฮิตบล็อกที่แบบมีความทนทานสูงมากแล้วก็ส่งผ่าน
ครับ
gen สู่ gen ไปเรื่อยๆ
ใช่
แล้วก็ ความพิเศษของคันนี้คือเนื่องจากพอเป็นรถที่เป็น facelift แล้วเนี่ย
ครับ
เขาได้เกียร์อัตโนมัติ 5 speed ผมเนี้ยมีเกียร์ 4 กับเกียร์ 5 speed อัตโนมัติ 4 กับ 5 คันนี้เราได้ 5 ใช
อ๋อ มี2 speed ได้ 5 ก็ขับตีนไปหรือว่าระยะทางเดินทางไกล
่ ดีกว่า ครับ
ก็จะมี overdrive เพิ่มมาอีก1 เกียร์
ใช่ครับใช่
นะครับก็ขับสบายมากขึ้น
ขับสบายมากขึ้น
เครื่อง M ตอง1เนี่ยเป็นเครื่องเรียกว่ายอดนิยมบ้านเราเลยนะ
ครับ โหในตำนานเลยครับ เครื่องรุ่นนี้
คนที่ชอบขับรถเบนซ์รุ่นเก่าๆอย่าง 190E
ครับ
อยากจะวางเครื่องให้มันสมบูรณ์สมบูรณ์เป็นเครื่องเบนซ์ตรงๆไม่อยากไปวาง J เดี๋ยวนี้ J แพงแล้วหายากหันมาใช้
ใช่ <laughs>
M ตอง1กันทั้งนั้น
ใช
เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่มีปัญหาน้อยที่สุด
่ อึดถึกทน
M ตอง1นี่ไม่มีฝักบัวแล้วใช่ไหมไอหัวจ่ายน้ำมันอะ หัวจ่ายน้ำมันแบบฝักบัวไม่มีแล้วนะรุ่นก่อนหน้านี้เนาะ
ครับ
คือผมจำไม่ได้นะมัน M105 มั้งอะไรมั้ง
ใช่ใช่
ที่เป็นฝักบัวไอ้รุ่นนั้นซ่อมยาก
ตัวนั้นจะมีปัญหา
ใช่
เป็นรุ่นแบบว่าปัญหาเยอะ
ไอ้ฝักบัวเนี่ยตัวดีเลย
ใช
นะฮะแต่ตัวนี้น่าจะเป็น
่
twin cam รางหัวฉีดปกติละ
16 วาล์วใช่ครับ ตัวนี้ 16 วาล์วแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นตัวนี้ยอดนิยมมากๆนะครับวิ่งมาเยอะแค่ไหนไม่ต้องพูดถึง
คันนี้ไม่อยู่ประมาณ 200,000 ถ้าผมจำไม่ผิด 200,000 นิด
แต่สืบยากจริงๆคุณผู้ชมสืบยากเพราะว่ามันเป็นรถตั้งแต่ปี 98 รถ26
ๆใช่ครับ
ปีแล้ว
ใช่ครับ
เราจะสืบว่ารถคันนี้วิ่งมาเท่าไหร่เครื่องมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวขับให้ดูดีกว่า
ใช
ว่าเค่รื่องยังแน่นอยู่ไหม นะฮะ
ใช่ครับ
เครื่องตัวนี้อาจจะวางมาหรืออะไรเราก็ไม่แน่ใจ
เครื่องตัวนี้เหมือนเป็นตัวที่มากับรถเลยแต่มีการดูแลรักษา
มากับรถเลยเหรอ อ๋อ
มีการแบบ maintenance ของเขาตลอด
เลขเครื่องในสมุดเล่มยังตรงกันอยู่
ตรงฮะตรง
อ๋อโอเคแสดงว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องมานะฮะสภาพ
ครับ
condition รอบนอกสีเป็นไงครับ
สีผมให้ 75-80 แล้วกันครับเพราะว่าเป็นสีที่ผ่านการอาบน้ำมาแล้ว
ครับ ใช่
เมื่อหลายปีแล้วก็
คือเดินดูรอบคันเนี่ยเราใช้สายตาเราเป็นมอนิเตอร์ให้คุณผู้ชม
ครับ
รถคันนี้เนี่ยพ่นแบบเปลือกส้มมาแล้วทั้งคัน
ครับ
คือเหมือนรถที่อาบน้ำมาแล้ว
อาบน้ำใช
รถ 26 ปีสีเดิมน่าจะเป็นรอยเป็นสีซีดอะไรหมดแล้วนะฮะคันนี้อาบน้ำมาแล้วนะฮะ
่ ครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ
ครับ
รอบนอกอาบแค่รอบนอกซอกเดิม
ครับ ครับ
ซอกเดิมตะเข็บเดิมคานเดิม
นะฮะแล้วเนื้อสีที่อาบมาเนี่ยตอนนี้สภาพก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วเหลือประมาณ
ใช่ครับ
80%
ใช่เริ่มถึงอายุเขาแล้วแหละ
นะฮะ
ถ้าสมมุติว่าเอาไปแล้วอยากขับแบบเนี้ยบๆมากๆ ก็อาจจะอาบน้ำดีๆอีกสักรอบหนึ่ง
ฮะ ใช่หรือถ้าคุณไม่อาบน้ำอีกรอบหนึ่งนะคุณเอาไปขัดชักเงาซะหน่อยเคลือบแก้วทับสักนิดเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีแผล
ใช่
ไม่มีแผลไม่มีสีผุไม่มีสีปูดคือแค่สภาพผิวเขามันไม่สดใสแล้ว
ไปปรับบำรุงผิวหน่อย
ไปชักเงาสภาพผิวขึ้นมานะขัดดึงเงาขึ้นมาเคลือบ่แก้วทับสักหนึ่งชุดนะ
ใช
reflection ยังได้อยู่คันนี้
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆรถแบบเนี้ยเป็นรถขับกินกาแฟนะครับพี่หลามเนาะวันอาทิตย์ขับมาออกกำลังกับเพื่อนกินกาแฟนั่งขิงกัน
นะฮะ ใช่โอ้โห อันนี้มัน เข้าข่ายคลาสสิกแล้ว
ใช่ครับขึ้นแท่นไปแล้ว <laughs> ขึ้นแท่นไปแล้ว
รถแบบนี้เนี่ยโอ้โหขึ้นแท่นไปแล้ว
ขึ้นแท่นไปแล้ว
คุณไปงาน Car Coffee เนี่ยขับเข้าไปเนี่ยโอ้โห 202 แวนเว้ยอะไรเงี้ย
Estate แล้วเป็นรถที่รถศูนย์แท้ไม่ใช่รถทำไม่ใช่รถตัดอีกต่างหาก
ครับครับข้อดีคือไฟหน้าใสกิ้งเลย
โอ้ใหม่มากครับ
ของใหม่ของใหม่
กริป
มาใหม่เลยใสกิ้งกันชน AMG ดูดีนะครับมาดูด้านข้างนี่ได้ล้อนะฮะ
อ่า
สไตล์1
ครับ
AMG สไตล์1ก้านหนาๆครับ
255 45 18
ขอบ
ได้18
18 คือล้อลายนี้เนี่ยเหมาะมากกับเบนซ์124 190e C Class W202 ใส่ล้อลายนี้สวยทุกคัน
จริงฮะเพราะว่า
นะรัดยางบางๆหน่อย
รสนิยมเจ้าของเขาดีนะเขาเหมือนกับปรุงมาได้แบบกลมกล่อมมาก
แล้ว fitment เป็นไงพอดีไหม
โอ้โหผมว่า
fitment ดีมากเลยคุณผู้ชมดูดิ
เอาไปไม่ต้องจัดแล้วอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช้ท่านี้แหละ
รถคันนี้คือไปถึงเนี่ยคุณไปร้าน PK Car Care นะ ขัดเงาเคลือบแก้วหนึ่งชุดแล้วขับหล่อๆเลย ใช้ได้เลยนะฮะ fitment มาแล้วมีสติ๊กเกอร์
ใช่
AMG ด้านข้างนะฮะนี่ดูผิวสี เรียกว่าสภาพผิวเนี่ย 99% นะแต่ว่าเนื้อความสดใสของสีเนี่ย 80% drop นะกระจกยังใสฟิล์มเฟิร์มยังดีอยู่
drop มัน fade ลง คันนี้เป็นนี่เลยฮะสีกระจกเขาเลยคันนี้ยังไม่ติดฟิล์ม <laughs>
นะสีกระจกยังโอเค นั่นมันติดฟิล์มเลยเหรอโอ้
ยังไม่ติดฟิล์ม
นี่เนื้อล้วนๆเนื้อล้วนๆ
อันนี้คือเนื้อกระจกเขียวตัดแสงของ Mercedes เลย
โอ้โหแล้วอายุสภาพขนาดนี้กระจกสียังไม่เพี้ยนเลยนะ
ผมว่าใสมากแล้วก็ไม่มีรอยนะแบบว่าไม่มีรอย scratching แบบว่า
ไม่มีรอยเลยกระจกใสมาก
เขาอยู่ในโรงรถที่ดูแลดีพอสมควรเลย
โอ้รถคันนี้ไม่ตากแดด
ไม่ตากแดดครับ
เฮ้ยไม่ตากแดดนะครับ
เนี่ยฮะยางคิ้วยางอะไรเนี่ยยังแบบยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับ
หุย
ปีรถ
ขอบยางนี่ยังได้อีกหลายปีเลย
ไม่เมลนะครับ
ฮะ
ไม่เมลรูปเลยไม่เมล
ไม่เยิ้มไม่แข็งไม่แห้ง
ใช่
นะฮะโอ้ถือว่าดีมากนี่ดูตามขอบนี่ครับ
ยังนิ่มยังนิ่ม
รถแวนเนี่ยถ้าคุณซื้อรถแวนนะคุณเดินมาดูตรงแวนเลยแล้วคุณดูขอบนี้ถ้าขอบนี้นะ ถ้ามันพังนะคุณทำใจเลย ไอเนี่ยจะตัวแพงเลย
<laughs>
<laughs> ไอขอบยางเนี่ย
เพราะว่า part อื่นเนี่ยมันอาจจะใช้ร่วมกับ4ประตูได้
ใช่
ยางขอบประตูด้านหน้าเนี่ยใช้ร่วมกับ4ประตูได้
ประตูหน้าประตูหลังใช้กันได้แต่
ประตูหลังเหมือนต่างกันนิดนึงฮะแต่ประตูหน้าใช้ได้ใช่ครับประตูหลังไม่เท่าประตูหน้าได้
เหรอไม่เท่ากันเหรอ อ๋อ แต่ไอ้ตรงนี้ถ้ามันใช้ไม่ได้เนี่ยคุณซื้อเนี่ยแพงแน่นอน
เนี่ย ครึ่งเนี้ย ไม่เหมือน
แพงแน่นอน
<laughs> ยางหลัง265ครับ
ครับผม
ก็ข้างหลังออฟเซ็ตจะมากกว่าข้างหน้า
ขอบ18มีออฟนิดหน่อย
ใช่แล้วก็หน้ากว้างเยอะกว่าด้านหน้าหน้า8หลัง9ถ้าผมจำไม่ผิด
ทรงดีทรงดีล้อดียางเก่านิดนึง
ยางวินเทจฮะยางปี17
ยางอุ้ย คุณซื้อรถวินเทจได้ยางวินเทจด้วย
แล้วยางวินเทจด้วย
สุดยอดอ่ะนะฮะออกถ้าซื้อจากสินนะบอกสินเลยเปลี่ยนยางอันดับแรก
<laughs>
คุณจะขับยางปี 2017 ให้ชีวิตตื่นเต้นไปทำไมวะ
จริงครับ
แต่แก้มยางมันยังดูดีอยู่เลยนะ
เพราะว่าด้วยความที่เขาจอดในที่ร่ม
รถจอดอ่ะรถสายจอด
ดอก นี่ลึกมากดอกลึกมากแล้วก็ไม่ได้มีแตกใช่
ดอกยังเต็มอยู่ แปลกแปลกแปลก
คือเหมือนใส่มาจอด
ฮะมาดูด้านท้าย
นี่ครับแบต AMG
นี่ มีแบบนี้นี่แถมแบบ C25 ให้ด้วย
อันนี้ไม่มีจริงนะบนโลกใบนี้ C25 ไม่มีจริง
ไม่มีในสารระบบ Google แล้วไม่เจอ
ใช่ไม่มี
มีแต่ C35
มันขึ้นด้วย3เท่านั้น 3ประมาณนั้นขึ้นด้วย 3
C35 C36
ใช่ใช่
อันนี้ไม่มีนะครับแล้วพอเป็นไฟท้าย
นะฮะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นตระกูล 202 แต่ตัวนี้ไฟท้ายมันก็จะไม่เหมือนตัว 202
ใช่ตัว4ประตูเนี่ยที่เป็นวลีว่า รถตึ๊ดตึ๊ด
ท้ายเบนซ์
ไฟท้ายเบนซ์ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นไฟเชฟไม่เหมือน 3ประตู
<laughs> นะฮะ พอเป็นแวนเนี่ย ไฟท้ายเบนซ์ของเขาจะไม่มีตรงนี้นะฮะจะไม่มีแหลมๆ
ใช่จะแบบไม่ได้ปึ๊ดลงมา
นะก็จะเป็นทรงนี้แทน เราได้กันชนหลัง AMG ด้วย
กันชน AMG
อันนี้ AMG ไหม
อันเนี้ย
น่าจะ
ไม่ชัวร์แต่คิดว่าน่าจะเพราะว่า
ไม่ชัวร์น่าจะนะ
เดิมๆอ่ะผมดูภาพมา
ครับ
แก๊ปนี้เป็นของแต่งคือว่าเดิมๆในแบบในอินเทอร์เน็ตอ่ะไม่มีแก๊ปฮะแต่ตัวนี้มาพร้อมแก๊ปซึ่งทรงมันก็ดูแบบเข้ากันดี
ครับ มันก็เข้ากับรถดีนะ
เข้ากันดีมีลูกเล่นมีกิมมิค
ใช่เปิดฝาท้ายให้ดูหน่อยครับสิน
ได้ครับ
ครับผมปั๊บนี่โอ้โหพอเป็นแวน คุณจะได้พื้นที่ในการเก็บสัมภาระ
เนี่ยขอโทษนะครับ
ฮะ
พี่หลามเดินมาเนี่ยทรงผมยังไม่ติดฝาท้ายเลยครับ เหลือนะครับเหลืออีกหนึ่งกำปั้น
เฮ้ย
เปิดได้กว้างมาก
สูงมากอ่ะ
สูงมากเปิดได้สูงมากเนี่ยเดินไปหัวไม่ชน
เปิดได้สูงมาก แล้วโช้คเชิงยังดีอยู่เลยยังไม่ทรุดเลย
โอ้โหโช้คดีมากเปิดปื๊ดนิ่มเลย
และข้างในนี้นะฮะอยากบอกเลยว่าใส่ได้เกิน5ศพขึ้นไปครับ
<laughs> ถุงก๊อฟ3ใบผมว่า2ใบ2ใบได้ถุงก๊อฟ 2ใบ
ฮะ เรียกว่าเหลือเฟือ
เหลือเฟือ
สำหรับคนที่ต้องการรถขนของขนกระเป๋าไปเที่ยวต่างจังหวัด
ครับ
มีครอบครัวใส่กระเป๋าหลายใบหรือขนของเยอะๆรถแวนคือคำตอบของคุณเลย
ความสมบูรณ์ของเขานะครับแผ่นหลังด้านล่างยังอยู่แล้วก็แผ่นกั้นน้องหมา
ครับ นี่ เฮ้ย
ด้านบนก็ยังอยู่
อุ้ย
นี่คือมาครบ
ออปชั่นดีมากอ่ะ
ออปชั่นครบของครบ
ครบเลย
ครับ
นะฮะ
แล้วก็รถคันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊ส
นี่สภาพซุ้ม
ยางอะไหล่แบตใหม่
โอ้โห
กล่องฟิวส์ชุดเครื่องมือ
ทุกอย่างยังอยู่ครบ
เครื่องมือแพทย์ก็ยังอยู่แต่ว่าน่าจะใช้ไม่ได้ครับ
น่าจะไม่ได้แล้วตอนนี้ถ้าเอามาใช้น่าจะเป็นยาพิษ
น่าจะบาดทะยักกินแทน
น่าจะเป็นยาพิษแล้วตอนนี้
ใช่ถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์มากๆเหมาะสำหรับขนของแล้วก็เบาะเนี่ยมันพับไปได้
ครับ แคมปิ้ง
แคมปิ้งดีเลย
พับเบาะไปนอนท้ายรถนะอุ้ยโดยรวมสภาพดูดีมากคุณผู้ชมหารถดีๆตอนนี้นะผมมองว่าอันนี้คือ rare item
แลครับ
เป็นรถ rare item ซึ่ง มันไม่ใช่ว่าคุณจะมานั่งตัดสินใจว่าเอ๊ะรถคันนี้สภาพดีไหม เพราะมันไม่ได้มีให้คุณเลือก
ใช่
คุณจะไปหา S202 Estate แบบนี้ในท้องตลาด คุณเจอไม่เกิน 2-3 คันอย่างแน่นอน
คืออาจจะ condition อื่น เช่น เป็นรถที่
รถนอก
สวมมา รถ grey market ไม่ใช่รถศูนย์ไทย
คันนี้มีแค่2คันที่เป็นรถศูนย์ไทย
เท่าที่เห็นในตลาดตอนนี้นะฮะ ที่เขามีการอยากที่จะแบบออกไปหาเจ้าของใหม่เนี่ย
ใช่ ใช่
ก็มีคันนี้สีดำ
ครับ
แต่คันหนึ่งที่ผมเห็นคือสีทอง
สีทองแล้วขายราคาเท่ากันเป๊ะ
เป๊ะ 50,000 บาท
850,000 บาท นะครับ ไม่ใช่ที่คุณจะตัดสินใจว่ารถคันนี้สภาพดีไหมเลือกคันไหนดี คุณแค่เลือกว่าคุณอยากได้สีดำหรือสีทอง
ใช่ครับ
ราคาเท่ากันหมด
ณ ตอนนี้เวลานี้
ถ้ามีคนโทรมาหาสินบอกว่าอยากได้คันสีทองไปชงคันสีทองให้หน่อยได้ไหม
ได้
จัดการให้ได้
ครับได้แต่
Car Addict จัดการให้ได้
ใช่ครับ ต้องเช็คก่อนนะว่าไปหรือยัง
<laughs> เพราะของแบบนี้
เขารอเนื้อคู่ครับ
จังหวะแบบเฮ้ยงาน Car Coffee ปีนี้จัดที่ไหน เดี๋ยวเขาจะออกสัญจรกันเวเคชั่นที่ไหน อยากได้รถไปโชว์เท่ๆ เดินทางไกลด้วย เผลอๆ ติดต่อมาอีกทีหนึ่งคันนี้อาจจะไปแล้ว อันนี้คือ rare item อย่างแท้จริง วันนี้เราพาดูสภาพโดยรวม
ครับ
ว่าเงิน 850,000 ที่คุณได้ rare item นี้ไป คุณได้ของสภาพไหนไป
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะลองขับให้ดูว่าเครื่องยนต์ภายในนะฮะทุกอย่างยังใช้งานได้ดีอยู่หรือไม่
ครับเดี๋ยวไปขับกัน
นะครับอ่ะ ไปลองขับดูครับ สินครับ
ครับ
แค่ขึ้นมาขับรถคันนี้นะสตาร์ทเครื่องใส่เกียร์ขับออกมาเนี่ยรู้สึกเลยว่าตัวเองหล่อขึ้น1เท่าตัว ไม่น่าเชื่อ
Estate ทำให้คนขับหล่อขึ้น 300% ครับ
นะ รถ Estate นี่แค่คุณขึ้นมาขับอ่ะคุณก็หล่อแล้วอ่ะ
ก็หล่อแล้วใช
เออเฮ้ยมันมีมนต์ขลังจริงนะ
่ นะ
สุดยอดนะ
แต่นี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับพอดี
โอ้โห ครับ
belt เสียนะครับ
เบลเสียดึงไม่ออก
เลยคาดไม่ได้นะครับ <laughs>
ดึงไม่ออกนะฮะไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่คาดนะ
ครับต้องขออภัยด้วย
ฝั่งผมยังใช้ได้อยู่ผมยังพอใช้อยู่
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราจะเช็คอาการโดยรอบนะฮะอันดับแรกคือสตาร์ทโป๊ะชึ่งเลย
ใช่ครับชึ่งเดียวติด
เราไม่ต้องลากไดด้วยนะฮะเรียกว่าดังแอดแอดแอดติดเลยนะฮะ3แอดนี่ติดละแสดงว่าเครื่องตองหนึ่งตัวนี้เนี่ยสภาพยังดีอยู่
ครับ ครับ
นะฮะควันควรยังไม่ออกท่อนะครับอัตราการเร่ง ยังดีอยู่ เชื่อได้ว่าสภาพเครื่องเนี่ย สมบูรณ์
ครับ
เครื่องตองหนึ่งเนี่ยเวลามันสมบูรณ์แล้วนะคุณใช้ได้แบบ ลืมๆไปเลยอะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ถ่ายน้ำของเหลวตามระยะเวลาคุณอาจจะลืมๆมันโดยที่ไม่ต้องไปดูแลไม่ต้องไปกังวลอะไรกับมันเนี่ยได้ประมาณแบบ 2-3 ปีเลย มันไม่จุกจิกเครื่องตองหนึ่ง คนที่มาลงเครื่องตองหนึ่งทีแรกเนี่ยเขาจะมีพูดกันว่าช่างเนี่ยเขาจะบอกว่า ถ้าวางแล้วมันจบ wiring จบ
อ่า
มันจบเลย
อ่า
มันนิ่งเลย มันใช้งานนิ่งแต่อย่างคันนี้มันเป็นเครื่องของรถคันนี้อยู่แล้ว
ใช่เครื่องของเขาเลย
มันเกิดมากับรถคันนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันนิ่งอยู่แล้ว
ไม่ต้องกังวล
มันใช้ได้เลย
แล้วก็แอบตอนเปิดหน้าฝากระโปรงหน้าเนี่ยแอบส่องดูพวกสายพานเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพใหม่ก็คือเจ้าของเนี่ย
ฮะ อ่า อ่า
น่าจะมีการเปลี่ยนดูแลรักษามาให้แล้ว
ใช่
คนซื้อไปก็จะได้สบายใจ
นะฮะ ระดับรถจอดไม่ตากแดดเนี่ย ผมว่าการดูแล maintenance เนี่ย ผมว่าเขาต้องดูแลดี
ใช่ครับ
เขาซื้อรถ rare item มาเนี่ย เขาต้องดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ
แล้วก็พวกสายน้ำมันเนี่ยเมื่อกี้ตอนผมไปรับรถมาพอดีว่าเขาขึ้นห้อยเช็คสภาพก่อนส่งมาเนี่ย
ครับ เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ
สายเขาเปลี่ยนให้ใหม่ด้านหลังนะฮะพวกสายน้ำมันข้อต่ออะไรเงี้ยผมก็เห็นแบบ
โอ้โอ้ เหรอ
สายใหม่เลยสายเบิกเลยแบบโอ้ดีดีจังเลยแบบว่า
อ๋อ
ดูแลรักษาได้แบบ
เออ
น่าชื่นชมมากอันนี้
โดยรวมแล้วเนี่ยสภาพดีคันนี้เครื่องยังวิ่งดีอยู่เลยนะครับ ช่วงล่างเนี่ยวิ่งมาเนี่ยนะฮะยังไม่เจอเสียงกุ๊กกักกุ๊กกัก
ครับ
แต่ว่าตัวโช้คอาจจะกระด้างนิดนึงเดี๋ยวต้องคือถ้าคนซื้อจริงๆเนี่ยผมว่าขึ้นหอย ดูโช้คนิดนึงว่าน้ำมันยังอยู่ครบไหม
อ๋อตัวนี้อย่างนี้ครับตัวนี้เป็นโช้คยี่ห้อ
ครับ เป็นไงฮะ
D2
D2
Coil Over
เป็น coilover
ปรับหนืดปรับนุ่มได้ อ่า
อ๋อเป็นโช้คแต่งใส่มาแล้ว
โช้คแต่งใส่มาแล้วเป็นมีปรับเกลียวด้วยคือจะยกขึ้นเอาขึ้นเอาลงปรับนุ่มปรับแข็งปรับได้
อ๋อ ปรับ fitment มาแล้ว แสดงว่าเป็นโช้คซิ่งซึ่งเขา
โช้คซิ่ง
fitment มา
ใช่
เขาก็เลยปรับให้มันตึงหน่อย
ใช่ครับใช่
ให้มันแข็งหน่อยเพื่อให้มันขับสปอร์ต
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วนะฮะ
อ่า อันนี้ไม่ได้บอกก่อนให้พี่หลามลองจับอาการดูวัดความรู้สึกก่อน
<laughs> วัดความรู้สึก กับอีกอันหนึ่งครับยางวินเทจ
ครับอย่างเพจครับ
<laughs> โอ้ยรอยต่อถนนนี่ชัดเจนมากนะโอ้ย
มาทุกรอยเลยกรึบ
เขาแหม character เขาชัดเจนจริง <laughs> เปลี่ยนยางอันดับแรกนะครับ
ใช่ใช่
ใครซื้อรถคันนี้ไปนะฮะ ต่อรองกับเจ้าของก็ได้ว่าขอเปลี่ยนยางถ้าไม่ต่อราคา
อ่า ใช่ใช่ก็ผมว่าเป็นเรื่องที่พูดคุยกันได้
นะ จ่ายราคานี้ขอยางขอบ18 ซีรีส์นี้นะรัดเข้าไปเพราะว่ายางหน้านี้เท่าไหร่นะ
อ่า 225ครับ 225 45
25 225 ยางหลัง
265 35
โอ้โหยางหลังเบอร์ใหญ่ด้วยนะครับคุณผู้ชม
เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่
นะฮะคุณเปลี่ยนยางไซส์นี้ ขอบ18 4เส้นก็หลายตังค์อยู่นะ
หลายบาทครับ
เพราะฉะนั้นต่อรองเจ้าของนะครับ ว่าเปลี่ยนยางให้ชุดหนึ่ง
<laughs> อ่า
นะฮะขับดีขับดีอุ้ยพวงมาลัยนี่ภายในคอนโซลนี่ยังคงแบบ ยังดีอยู่เลยนะ
สภาพผมว่าเขาก็อยู่ในสภาพโอเคเลย
สภาพแบบเรียบร้อยมากอ่ะ คืออาจจะมีคราบดำตรงมือจับอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับก็ไปทำความสะอาดไปชงรถให้ใหม่อีกทีหนึ่งได้
อ่า ครับ
นะฮะนี่เดี๋ยวเราลองเข้าโค้งดูนะครับลองเร่งความเร็วเข้าโค้งดูถ้าช่วงล่างไม่ดีเนี่ยนะฮะอาการมันจะฟ้องตอนนี้แหละ
อ่าตูดมันจะดิ้นดิ้น
ตุ่มจะดิ้นดิ้นอันนี้เราไม่นับอาการยางนะ
อ่าอ่า
เราแยกยางออกจากระบบ
ต้องทดก่อนต้องทดออกไปก่อน <laughs>
ทดเอาไว้ก่อน นะโอ้ยโอเค ช่วงล่างไม่มีอะไรน่าห่วงครับ ไม่มีอาการใด ๆ ทั้งสิ้นนะฮะเสียงดังไม่มีลงร่องถนน ไม่มีกุ๊บกับไม่มีส่าย ไม่มีดึงนะครับโอ้ยถือว่าดีเลยนะเรือนไมล์ทำงานทุกอย่างครบมาตรวัด
อ่า อ่า
อุ้ย ทุกอย่างมีคอนวิทยุหนึ่งดินสมัยก่อน
ใช่ตรงรุ่นตรงรุ่นเคนวูด <laughs>
<laughs> ตรงรุ่น <laughs> เออเฮ้ยดีอ่ะคันนี้ ขับแล้วหล่อด้วย
ผมว่า ผมว่ารถเขาว่าทำมาค่อนข้างสมบูรณ์ความร้อนตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก80 นิดๆอ่า
เอ้ย คือรถเก่าๆขนาดนี้ พวกระบบระบายความร้อนเนี่ย มันเชื่อใจยากนะ
ใช่ครับ
แต่คันนี้นี่ถือว่าอาการดีมากนะ
อาการดีอาการดี
อาการดีมากถือว่า
เรื่องความร้อนนี่ถ้าเธอดูแลไม่ดีนี่กินข้าวลิงกันง่ายมากเลยครับ
ใช่ แล้วตอนนี้ผมวิ่งอยู่ประมาณ110บนทางด่วนเนี่ยนะฮะ
<laughs> อ่า
ปล่อยพวงมาลัยโอ้ยนิ่งกริบนะฮะโอ้ยสบายเปลี่ยนเลนปรับเข้าร่อง นะฮะหลบซ้ายหลบขวา ถือว่า ทำได้ดีเลยนะฮะเรียกว่าเป็นรถที่ไม่มีอะไรน่าห่วงอ่ะ
ครับ
เสียงเครื่องยนต์ก็เรียบสนิทเสียงท่อมีนิดๆอันนี้น่าจะเดินท่อปรับไส้กลางมาแล้ว
ครับ
นะมีเสียงท่อนิดๆพอกลุ่นๆนะพอกลุ่นๆ
พอให้มี feeling ในการขับที่ตื่นเต้นนิดนึง
ไม่ ใช่ไม่ดังชงชางนะอุ้ย850,000เว้ยรอ
<laughs>
นะจริงๆผมก็บิ้วตัวเองอยู่นะคือเป็นอยู่ดีๆตอนหลังเนี่ยก็มาชอบรถ estate ขึ้นมา
ชอบรถแวนใช่ไหมครับอ่า
อยู่ดีๆก็ชอบขึ้นมาคือมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะขับรถ4ประตูให้มันเท่ทั้งที
ครับ
มันต้องแวนมา
ใช่ใช่
มันต้องแวนนะแต่ผมไม่ได้ดูรุ่นนี้เอาไว้เพราะว่ารุ่นนี้มันหายาก
อ่า ครับ
มันเก่ามากรถ20กว่าปีมันหาสภาพดีๆแบบนี้ยาก
ครับ
นะจริงๆผมเลยไปมองพวกแบบ shooting brake เอาไว้
อ๋ออันนั้นก็หล่ออยู่นะครับ
เดี๋ยวคันนั้นถ้าได้มาเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ่า
นะแต่วันนี้เอาตัวนี้ก่อนนะฮะ
ครับ
S202 แม่ผมจะเรียกเป็น W202 ทุกทีเลยนะติดจากตัว
<laughs>
C Class ตัวเก่า
ใช่ใช่คนส่วนมากอะก็จะติดว่าเอ้ยเป็น W202 Estate แต่จริงๆถ้าเป็นแบบว่าคนที่เล่นเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็น S202 นะมันจะเป็นรหัสที่บ่งบอกความเป็น
<laughs> ใช่ ใช่
Estate ของเขา
แต่ถ้าเรียกง่ายๆก็คือ C Class นะ
ใช่ครับ ใช่
C Class Van
ก็อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ว่าอย่างถ้าไปเจอรถแวนปุ๊บเปิดมาดูเลขตัวถังอะถ้าขึ้น
ครับ ครับ
W ปุ๊บอะ รถสวมตูดแน่นอน
ใช่
อ่า
นะฮะก็ไม่ดีหรอกเอารถที่แบบรถแท้ๆแบบนี้ดีกว่า
ใช่ก็ ไม่แข็งแรงคือรถอย่างเงี้ยพอคุณซื้อไปเนี่ยมันก็จะมีอนาคต
ใช่
ซื้อไป850,000คุณเบื่อคุณเปลี่ยนมือ
โอ้โห
ราคามันก็ไม่ได้หนีจากนี้ไปสักเท่าไหร่
เผลอๆขึ้นกว่านี้
อ่าใช่
คือรุ่นนี้มันกำลังจะเข้าสู่ความเป็นคลาสสิก
อ่า
อย่างพวก W123 ตัว CE นะฮะหรือว่าตัว124ที่เป็น
อ่า
CE อันนั้นน่ะมันเข้าคลาสสิกไปแล้ว
เข้าไปแล้วแข็งแข็งเลยแข็งแบบแข็งโป๊กเลย CE
ราคามันแข็งมันมีแต่จะขึ้นมันไม่มีลง
อ่า
ตัวนี้เนี่ยก็คือกำลังจะเข้าสู่สถานะนั้น
ใช่
อยากซื้อรถที่ขับแล้ว 5-6 ปี ขายแล้วเผลอๆได้กำไร
อ่า
ต้องซื้อรถแวนแบบนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ แล้วดูแลดีๆนะ คุณดูแลสภาพดีๆ อย่าให้เขาโทรมเขาเน่า เวลาคุณขายเนี่ย คุณไม่ขาดทุนแน่นอน
ใช่ครับ
นะฮะ คือกำไรใช้อ่ะ เหมือนใช้ฟรีอะนะ
จริงๆรถแวนแบบเนี้ยมันคือทางออกของพ่อบ้านขาซิ่งอย่างพวกเรานะ
ฮะ เอ้ยเออ
คือจะซื้อรถสปอร์ตเมียก็ไม่ให้ไงแล้วลูกสองคนขึ้นลงยังไง
ใช่ เออ
ขึ้นลงลำบากประพับบงพับเบาะพอเป็นแวนปุ๊บเมียด่าจุดนี้ไม่ได้นะ
อ่า
เอ้าก็สี่ประตูไงคุณ
ใช
นี่ไปจ่ายตลาดซื้อแกงมีที่วางแกงข้างหลังด้วย
่ นี่
รถแรงแกงไม่บูดอีกต่างหากโอ
โอ้โหเอาโต๊ะไปใส่บาตรหน้าวัดยังได้เลย
้
ใส่ได้สบาย
<laughs>
เรียกว่าเหลือเฟือ
แล้วมันก็เป็นทางออกของแบบว่าของพ่อบ้านซิ่ง
แล้วมันหล่อ คือถ้าเราไม่ขับรถซิ่งเนี่ย
ใช่ใช่
เราอยากแบบภูมิฐาน แต่ดูแบบยังเป็นเสือซ่อนเล็บอยู่อ่ะ
ยังมีอะไร
เออ
ขับแล้วมีอะไรรู้สึกแบบมีกิมมิคในการที่ใช้รถคันนี้รถคันนี้มีกิมมิค
คุณต้องขับรถแบบนี้ครับ นี่นะฮะรถแวนแบบนี้แหละ โอ้โห สุดยอดแล้ว นะฮะ ทรงมันได้ หล่อกว่าเดิม
ดูแลดีๆใช้แล้วก็ยังมีราคาปล่อยต่อที่ไม่ขาดทุน
เฮ้ยแหลกพวงมาลัยยังดีอยู่เลย เนี่ยหมุนสุดยังไม่เป็นไรเลย
อ่า
โอเค เอ้ยแจ๋วเลยคันนี้ชอบชอบชอบนะฮะ ใครสนใจมาดูนะครับ พอดีผมเล็งรุ่นที่ใหม่กว่านี้ไว้
อ่า
ก็ผมอาจจะไม่ใช่คู่แข่งคุณหรอกนะฮะ แต่ใครสนใจมาดูได้ผมลองให้แล้วนะฮะถือว่า
<laughs> ครับ
work มาก ๆ เลยสำหรับคันนี้นะฮะ S202 C Class Van
ครับผม อ่า
นะฮะ ติดต่อน้องศิลป์เลย Car Addict เบอร์โทรครับ
ครับ 098-792-4241 ครับโทรได้ตลอดเลยครับครับผม
นี่ครับผม